สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade นะครับ คลิปนี้นะครับมี Airdrop แจกฟรีมาให้รับกันอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือตัว AKITARICI นะครับ ก็เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะพามาที่ห้อง Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีรางวัลให้ ทั้งหมด 2,500 ล้านเหรียญ RIKI นะครับ เป็นตัวย่อของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงก็กดสตาร์ทก่อนเลยครับ เขาก็จะแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าทำตามเงื่อนไขสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้รับ 5,000 RIKI นะครับ แล้วก็ถ้าแนะนำนะครับสำหรับคนที่แนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้อีกท่านละ 2,000 RIKI นะครับต่อการแนะนำ นะครับ พอเราพร้อมแล้วเนี่ย ทีนี้นะครับก็เลื่อนลงมานะครับ หลังจากรับทราบแล้วเราก็กดเมนูด้านล่างนะครับ เป็น Join Airdrop นะครับ กดเข้าไปก็จะได้รายละเอียดเป็นในส่วนของการจอยกลุ่มต่างๆนะครับ อย่างแรกเลยให้มา กดแช่ตรงนี้1ครั้งแล้วกดแช่อีกครั้งตรงที่คำนี้นะครับ RIKI เอาติดจรวดไปด้วยนะฮะคัดลอกไปนะครับ เข้าอันแรกเลยนะครับ จะเป็นกลุ่ม ให้กดจอยด้านล่างนะครับ แล้วก็โพสต์ลงไปหรือก๊อปคนในกลุ่มก็ได้ครับ ให้พิมพ์ RIKI วางไว้อย่างนี้ก็ได้ฮะแล้วกดส่งไปเป็นการยืนยัน นะครับ โอเค ทีนี้เราก็กดกลับมานะครับ ก็มาในส่วนของเป็น Join Subscribe นะครับ เป็นการแจ้งข่าวจะอยู่ในหน้านี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีเลข contract address ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้คือเลขกระเป๋าครับ ก็เดี๋ยวค่อยเอาไป add ทีหลังก็ได้นะครับ หรืออาจจะคัดลอกไว้ก่อน นะครับ เสร็จก็กดกลับมานะครับ ต่อไปอันนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับ เป็นพาไปดูที่เว็บไซต์ของเขานะครับ เราก็กด done นะครับ เพื่อไปขั้นต่อไป นะครับ เลื่อนลงมาทีนี้จะเป็นในส่วนของ Twitter ครับ อันแรก ก็เหมือนเดิมครับ กดเข้ามาจะเป็นการกดติดตามหรือ Subscribe นะครับ ก็กดไปแล้วก็เลื่อนมาต่อเลยนะครับ ที่ปักหมุดอันแรกกดลงมานะครับ ในรายละเอียดตรงนี้เราก็กดไลค์ นะครับ แล้วก็ ต้องโพสต์และก็รีทวิตแบบอ้างอิงนะครับ และต้องคัดลอกลิงก์รีทวิตด้วยนะครับ ให้หา Copy คนที่แท็กเพื่อน 3 คนนะครับ แค่เจอแอด3คนนี้เราสามารถคัดลอกนะครับ ไปคอมเมนต์ก่อนนะครับ อันดับแรก วางครับ แล้วก็ กดตอบกลับไปนะครับ เลื่อนลงมา ทีนี้กดรีทวิตแบบอ้างอิงนะครับ วางข้อความเดิม นะครับ แล้วก็อย่าลืม พอเรากดรีทวิตแล้วรอแถบข้างบนเด้งลงมาจะพาไปหน้าที่เราวางได้เร็วขึ้นนะครับ กดไป พอเด้งมากดต่อปุ๊บ ทีนี้เราก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ ไปในส่วนของการคัดลอกลิงก์ที่เรารีทวิตแบบอ้างอิงนะครับ กดคัดลอกลิงก์ สลับกลับมาครับแล้วเราก็มาวางยืนยันนะครับลิงก์รีทวิต ปึ้ง ตัวที่นี่เขาจะมี delay นิดนึงนะครับ ก็พอวางไปแล้วก็อาจจะรอสักพักหนึ่ง จะมีการเด้งขั้นต่อไปมาครับ โอเคครับ หลังจากรอสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีเด้งมาเป็น BSC BEP 20 Wallet นะครับ ก็ให้ไปเอาเลขกระเป๋ามาวาง นะครับ ในส่วนของ แอดก็จะเป็น Metamask นะครับ กดล็อกไปสลับไปเป็น wallet ก่อน นะครับเอาเลขกระเป๋าแถบข้างบนเหมือนเดิมเนี่ย คัดลอกไปนะครับแล้วก็ไปวางได้เลย นะครับปึ้ง นะครับตรงนี้ก็อาจจะรอ delay อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยระหว่างนี้เราไป add กระเป๋าก็ได้ครับเราก็ไปที่ เมื่อกี้ที่ Subscribe นี่ก็มีนะครับหรือจะไปเอาที่เว็บไซต์เขาก็ได้หรือ แอดจะแปะตัวเลขกระเป๋าไว้เหมือนเดิมนะครับใต้ คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครอยู่ในคอมก็สามารถ ลากและก๊อปได้นะครับถ้าใครใช้เป็นในมือถือแอดก็จะวางไว้ในคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับใส่ตัว แฮชแท็กไว้ด้านหน้านะครับแล้วก็ก๊อปไปอย่าลืมลบตัวแฮชแท็กหน้าด้วยนะครับ ก็ระหว่างนั้นเรามา add กระเป๋าก่อนนะครับ Chain BSC ครับเหมือนเดิมครับเข้ามาที่กระเป๋าเลื่อนไปล่างสุดนะครับตรง import token นะครับกดขึ้นมา เราสามารถวางนะครับกดพื้นสีขาวข้างนอกครั้งหนึ่งให้มันโหลดนะฮะเราจะได้ตัว RIKI นะครับมาแล้วก็ import นะครับตรงนี้ delay รอสักครู่ถ้ากดไปแล้ว นะครับเราก็จะได้ตัว RIKI มาด้านล่าง นะครับ ทีนี้กลับมาที่ตัว Telegram เรานะครับหลังจากวางกระเป๋าไปนะฮะเขาก็จะบอกว่าสำเร็จแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นตัว AirDrop นะครับ 5,000 RIKI นะครับแล้วก็จะมีลิงก์แนะนำของเรามานะครับตรงนี้เราก็สามารถ เอาไปแนะนำเพื่อนๆต่อได้นะครับตรงนี้ก็จะในเมนูจะมีคำว่าถอนนะครับแอดก็จะลองกด withdraw ดู นะครับพอกดไปก็จะไม่ทันทีเหมือนเดิมนะครับก็จะมี delay นะครับตรงนี้เราก็รอสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันก็จะเด้งมา เห็น delay อย่างนี้เนี่ยแอดก็เริ่มนึกถึงตัวเหรียญตัวแรกที่แอดทำคลิปก็คือตัวเติร์กนะครับแรกๆนี่เร็วมากนะครับผ่านไปพอคนเริ่มเข้ามานะครับ commu เขาโตขึ้นคนโฮมันใหญ่ขึ้นนะครับเขาทำการตลาดนะครับโปรโมทดีมากทำให้จาก Telegram มันลื่นๆนะครับถอนใช้เวลาไม่ถึง5นาที15นาทีนะครับเข้ากระเป๋าเนี่ยกลายเป็นว่าเริ่มเป็น1วันนะครับ2วัน3วันนะครับไอตัวแชทบอทเขาก็เริ่ม delay นะครับจนสุดท้ายเนี่ย จนมันหมดนะครับ <laughs> หมดรอบแบบว่าคนรับเยอะมากครับถือว่าเขาก็ประสบความสำเร็จนะครับในการแจก AirDrop แล้วก็ เปิดขาย ICO IDO นะครับในรอบ Pre-Sale ก็คนซื้อเยอะมากนะครับทีนี้มันเด้งมาแล้วนะครับก็ เป็นการถอนส่งสำเร็จนะครับในข้อมูลเขาบอกว่า ส่งให้แล้วนะครับแล้วก็ภายใน24ชั่วโมงแต่เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับว่ามันจะเข้ากระเป๋าใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับภายใน24ไหมบางทีอาจจะเร็วครับช่วงแรกก็เหมือนแนะนำเหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปแอดแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้รีบทำนะครับรับก่อนใครๆนะครับก่อนที่ หลังจากนี้เนี่ย คนก็จะเยอะขึ้นครับทีนี้มันก็จะเริ่มอาจจะเริ่มช้าเริ่ม delay นะครับก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับของแอดที่จะอัปเดตมาหลังจากนี้นะครับฝากติดตามกันด้วย นะครับติดปัญหาตรงไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นนะครับแอดจะมาช่วยตอบแก้ปัญหานะครับก็แก้ไปด้วยกันนะครับ request ได้นะครับแนะนำ หรืออยากจะเพิ่มเติมอะไรบอกแอดได้เลยนะครับแล้วก็แอดจะมีกลุ่ม LINE นะครับ กลุ่มไลน์ใต้คลิปวิดีโอนี้เป็น Open Chat นะครับ เกี่ยวกับการแจ้งข่าวอัปเดต AirDrop นะครับ ถ้าอนาคตสามารถ swap ได้นะครับ มีแจ้งอะไรต่างๆเกี่ยวกับทุกเหรียญเนี่ยแอดจะอัปเดตอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ หรือใครอยากจะติดต่อไลน์ส่วนตัวมา อยากจะคุยส่วนตัวก็ได้ครับ แอดก็จะมี Line ID ของแอดนะครับ BRAZILBZ นะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามกันและให้กำลังใจกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ